สวัสดีค่ะนักเรียน ก่อนอื่นครูขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูชื่อนางสาวสรุตาได้ด้วยเพียร ชื่อเล่นชื่อ Kru Cake ค่ะ เป็นครูสอนประจำวิชาพละศึกษานะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนการเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์ที่เราหาได้ในบริเวณบ้านเรา โอเคไหมคะ ก่อนที่เราจะไปฝึกเราจะมาอบอุ่นร่างกายก่อน จะมีท่าอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะนักเรียน มือประสานกันแบบนี้เลย เสร็จแล้วยืดแขนขึ้นไปทางด้านบน ยืดลำตัวขึ้นไปทางด้านบน พร้อมกับเขย่งปลายเท้าขึ้น นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอียงตัวไปทางด้านขวามือของตัวเอง แยกขาออกเล็กน้อยนะคะ บิดตัวไป เอียงตัวไปนะคะ เก่งไว้ด้วย แล้วก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ซ้ายมือของตัวเอง สลับข้างไปซ้ายมือของตัวเอง นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่ยืดไปทางด้านหน้า ยืดไปทางด้านหน้า ขาทั้งสองข้างตึงนะ ไม่งอเข่านะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปก้มไปด้านล่างนะคะ เข่าทั้งสองข้างตึงเหมือนเดิม ใครแตะพื้นได้แตะเลยนะคะนักเรียน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ท่าที่สองนะคะนักเรียน มือขวาจับที่ศีรษะแบบนี้เลย มือซ้ายเท้าเอว เท้าเอวเสร็จแล้ว มือขวาดึงกล้ามเนื้อต้นคอ ไม่ต้องดึงเยอะนะคะ พร้อมกับดึงไว้นิดนึง แล้วก็เกร็งคอไว้นิดนึง แล้วก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สลับข้าง เปลี่ยนข้างมือขวาเท้าเอว มือซ้ายจับที่ศีรษะเหมือนเดิม นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่สามนะคะนักเรียนจะเป็นท่าหมุนเอว มือทั้งสองข้างจับที่เอวเลยค่ะ หมุนไปทางด้านซ้ายก่อนนะ พร้อมเริ่มนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หมุนไปทางด้านขวามือของตัวเองเหมือนเดิมอีก 10 ครั้งนะคะ พร้อมไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่ 4 นะคะนักเรียนเราจะแยกขาออก แยกขาออกให้กว้างกว่าหัวไหล่เราเลย เสร็จแล้วย่อตัวลงเข่า ไม่เลยปลายเท้านะคะ ย่อตัวลงเสร็จปุ๊บมือทั้งสองข้างจับไปที่หัวเข่า เราจะยืดทางด้าน เราจะยืดกล้ามเนื้อด้านใน ทางด้านขาด้านซ้ายก่อนนะคะนักเรียน บิดตัวดันหัวเข่าไปทางด้านซ้ายแบบนี้นะคะ แล้วก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปเป็นทางด้านขวาบ้างเหมือนเดิมบิด เอามือบิด บิดตัวหันไปทางด้านซ้ายนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าที่ 5 นะคะนักเรียนเราจะเปลี่ยนบริบทเป็นท่านั่งบ้าง นั่งนะคะ เสร็จแล้วนั่งลงไปเลย เท้าทั้งสองข้างประกบกันแบบนี้ โอเคไหมคะ เหมือนเรานั่งขัดสมาธิประกบกันแบบนี้ เสร็จแล้วมือทั้งสองข้างจับไปที่ปลายเท้าทั้งสองข้างลำตัวตรงไม่งอไม่งอหลังแบบนี้นะลูกไม่งอหลังแบบนี้นะลำตัวตรงขึ้นยกขึ้นทำยังไงก็ได้พยายามยืดกล้ามเนื้อด้านในขาให้เข่าถึงพื้น ใครถึงพื้นได้เยอะๆแสดงว่าโห อ่อนมากลำตัวอ่อนมากนะคะพร้อมยืดนะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าที่ 6 นะคะนักเรียนจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อ ต้นขาด้านในเหมือนเดิม เราจะเริ่มแตะปลายเท้าด้านซ้ายก่อนแล้วก็ค้างไว้ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปไปทางด้านขวานะคะ นับเหมือนเดิม มือสองข้างแตะไปที่ปลายเท้าด้านขวานับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปตรงกลางนะคะ พยายาม ผู้ไต่มือไปด้านหน้าให้ได้แล้วก็ก้มตัวลงยืดกล้ามเนื้อด้านในทั้งขาทั้งสองข้างเหมือนเดิมนะคะ เข่าไม่งอนะนักเรียน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคค่ะนักเรียนหลังจากที่เราอบอุ่นร่างกายไปแล้ว ยืดเหยียดกล้ามเนื้อไปแล้วเป็นไงบ้างคะเป็นไงเหนื่อยไหมทีนี้เราจะเข้าสู่กระบวนการฝึกหรือทักษะนั่นเองสำหรับวันนี้ ที่ครูเกริ่นไปต้นคลิปว่าเป็นอุปกรณ์ที่เราหาได้ภายในบ้านเรา ในบ้านครูก็มีเหมือนกันมีขวดน้ำที่ครูกินแล้วครูทิ้งไปแล้ว เหลือแล้วก็ทีนี้ครูก็เลยเอามาใส่น้ำแล้วก็เลยคิดว่าประยุกต์ใช้ได้เป็นจุด mark วางแทนเป็นจุด mark ได้ หรือถ้าสมมุติว่านักเรียนหาขวดน้ำไม่ได้จริงๆแบบ กินแล้วทิ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นครูแนะนำให้เป็นรองเท้าก็ได้เป็นรองเท้าแตะรองเท้าผ้าใบแต่ไม่แนะนำให้เป็นรองเท้าส้นสูงนะคะ ของคุณแม่อย่างเงี้ยเอามาไม่ได้นักเรียนเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเกิดเวลาเราฝึกไปแล้วเราล้มหัวกระแทกเนี่ยก็จะเกิดอันตรายขึ้นมา ทักษะที่1นะคะนักเรียนเราจะเป็นการเคลื่อนที่โดยการสไลด์ไปทางด้านซ้าย สไลด์ไปทางด้านขวานักเรียนดูครูนะ ลักษณะของการสไลด์ แยกขาออกเล็กน้อยโอเคไหมคะเวลาสไลด์เราต้องย่อตัวลงไม่สไลด์อย่างนี้นะล้มนะต้องแยกขาออกเล็กน้อยย่อเข่าลงนิดนึงนะคะสไลด์ปึ๊บย่อตัวลงมือแตะ ปึ๊บ9ชิด9เห็นไหมคะ9ชิด9ปึ๊บ แตะ ปึ๊บ แตะโอเคไหมคะ ทีนี้ทำพร้อมคุณครูเลยทำพร้อมกัน สัก3รอบนับขวามือแตะขวานับเป็น1รอบโอเคไหมคะพร้อมไปอึ๊บ 1 2 3โอเค ทักษะที่2นะคะเป็นทักษะการวิ่งเคลื่อนที่ไปทางด้านหน้าแล้วก็สไลด์ แล้วก็วิ่งถอยหลังเหมือนเดิม เดี๋ยวครูทำให้ดูก่อนโอเคไหมคะพร้อมนะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของคุณครูนะ ดูเลยดูอึ๊บ พอถึงจุดนี้ปุ๊บสไลด์เราเรียนไปแล้วทักษะแรกถอยหลัง ปึ๊บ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 พอวิ่ง ปึ๊บ สไลด์ปึ๊บถอย สไลด์ โอเคนักเรียนทีนี้เรามาทำพร้อมกันเราจะทำทั้งหมด3รอบเหมือนเดิมโดยที่ วนกลับไปเป็นจุดที่2กลับมาจุดที่1นับ1นะคะโอเคไหมคะทำ3รอบพร้อมนะครูให้สัญญาณไปอ๊บ สไลด์ย่อตัวถอยหลังมองด้วย ไปอ๊บรอบ2สไลด์ฮึบไปถอยหลัง ไปรอบ3ฮึบรอบสุดท้ายไปเลย สไลด์ย่อตัวมองหลังด้วย โอเค ทักษะที่3นะคะนักเรียนจะเป็นทักษะที่เรา รวมกันตั้งแต่ทักษะที่1การสไลด์ซ้ายขวาทักษะที่2เป็นการวิ่งแล้วก็สไลด์ใช่ไหมคะวิ่งไปด้านหน้าแล้วก็สไลด์ต่อมาเป็นทักษะที่3จะเป็นการวิ่งจากจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะนักเรียนการวิ่งจากจุดเริ่มต้นพอไปถึงจุดที่2ปุ๊บสไลด์ขวา มาจุดที่3แล้วก็สไลด์มาจุดเริ่มต้นโอเคไหมคะด้านซ้ายก็เหมือนกันเดี๋ยวครูจะสาธิตให้นักเรียนดูก่อน ดูนะคะโอเคนะดูนะพร้อมให้สัญญาณไปเอ๊บ วิ่งไป ถึงจุดที่2ปุ๊บสไลด์ขวา ไปหาจุดที่3ปั๊บเสร็จแล้ว วิ่งถอยหลังลงมาจุดที่1โอเคนะข้างซ้ายเหมือนกันไปเอ๊บ วิ่งฮึบอ้อมจุดที่2สไลด์ลงมาถอยหลังลงมา โอเคไหมปึ๊บ โอเคไหมคะนักเรียน ถ้าโอเคทำพร้อมกันเลยรอบนี้คุณครูขอเยอะหน่อยนะขอ4รอบข้างขวา สองรอบ ซ้ายสองรอบ โอเคนะ พร้อม ฟังครูให้สัญญาณ ไป up ฮึบสไลด์ถอย ฮึบกลับ ไปฮึบรอบสอง ฮึบ ทางซ้ายทางซ้ายถอยหลังถอยหลังถอยหลังฮึบ ไปฮึบรอบสาม ฮึบ ไปรอบสุดท้ายไป ค่ะ หลังจากที่นักเรียนอบอุ่นร่างกายไปแล้ว ทักษะของการฝึกไม่ว่าจะเป็นทักษะการวิ่งสไลด์ซ้ายขวา แล้วก็ทักษะที่ 2 จะเป็นทักษะการวิ่งไปข้างหน้า แล้วก็ถอยหลังใช่ไหมคะ ทักษะที่ 3 จะเป็นทักษะการวิ่งไปข้างหน้า สไลด์ซ้ายขวาถอยหลัง โดยเอาทั้งสองทักษะแรกมารวมกันโอเคไหมคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนทำได้ค่ะ เพราะว่าเป็นทักษะที่เราวิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว คุณครูอยากให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอที่เราฝึกไปเมื่อสักครู่นี้ ส่งให้ครูประจำชั้น หรือว่าจะส่งที่ Kru Cake โดยตรงก็ได้ โอเคไหมคะ เพื่อที่คุณครูจะได้ติดตามนักเรียนว่านักเรียนฝึกไปถึงไหนกันแล้วสำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ส่วนชั่วโมงหน้าสัปดาห์หน้าจะเป็นการฝึกแบบไหน ให้นักเรียนติดตามคุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ